สวัสดีกับช่องบุญอ้วนไรเดอร์นะครับ ก็ วันนี้มีรถใหม่มานำเสนอนะครับเพิ่ง ไปรับมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแจ้งเกิดใหม่นะครับ ก็เป็นรถคันใหม่ที่เอาไว้ออกทริปนะครับ ก็ เป็นรถสไตล์แม่บ้านนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทัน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 นี่ ได้มาแล้วครับ Yamaha y แปดสิบ นะครับ อันนี้พร้อมเล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเพิ่งรับมาเมื่อเช้าเลยครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ สีก็จะประมาณนี้ครับ เจ้าของเดิม น่าจะทำสีมาครับ แต่ว่าของครบหมดครับ พวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครบหมดเลย นี่ครับอันเนี้ยครบหมดเลย นะครับ พวกตาต่างๆนะครับ ครบหมดเลย คันนี้ก็เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกระจกนะครับ กระจกแล้วก็ไปเสริมเบาะให้หนาขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนโช้คหลังนะครับ ให้เป็นเดิมนะครับ อ่า ช่วงหน้าแน่นๆเลยนะครับ อย่างแน่นครับ โช้คอะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ปั๊มสองทีน่าจะรั่วนะครับ เดี๋ยวจะได้แก้เหมือนกันนะ เพราะว่าเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆนะครับ ไฟอะไรครบหมดนะครับ แล้วก็เปิดเบาะใช้แบบเดิมนะ เดิมๆอยู่เลย นะครับ อึ๊บ เอาเบาะลงครับ สวิตช์นะครับ เนี่ยไฟแบตมันยังไม่เยอะครับ แต่ก็พอมีครับ ไฟเลี้ยวก็ติดหมดครับ ยังมีเสียงเหมือนเดิม โอเคไฟเบรกค้าง เอาขึ้นหน่อย เดี๋ยวต้องมาตั้งใหม่ ต้องมาตั้งตัวนี้ครับ อุ๊บ ผมก็จำไม่ได้ครับว่าตั้งไง โอเค มาดูไฟเบรกครับ วันนี้ ไฟเบรกน่าจะค้างครับ อันเนี้ยคือไฟเบรกอ่าเดี๋ยวมาลองดู สตาร์ทฟังเสียงครับ ไฟหน้าติดครับ แต่ว่ายังไม่ได้จูนคาบูใหม่นะ ก็ยังเดินไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ แต่ที่ผมชอบนะครับก็คือ โครงมันไม่ผุเลยนะครับ นี่แหละ แต่ยางไม่รอดแล้วครับ เนี่ยเพจยังครบเลย เดิมๆเลยไฟเลี้ยว ครบหมดครับหางปลาอะไรก็ครบหมด บังลมน่าจะเทียมครับ เนี่ยต้องเปลี่ยน ใส่เป็นกลม นะครับข้างๆอะไรครบหมดเลยครับ เนี่ยครับ โอ้อันนี้เปิดไฟหรี่ครับ ก็คือ มันเลยติดครับ ต้องปิดไฟครับ เนี่ย ไฟหรี่ ติดเฉยครับ ครบหมดครับ แต่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนสายนะ เพราะไม่มีสายไมค์ ขาตั้งอะไรครบหมดครับ โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้จะเอาไป ออกทริปนะครับ แต่ขอทำทะเบียนให้ถูกต้องกฎหมายก่อนนะครับ โอเคครับ